ครับท่านผู้ชมครับขณะนี้หลวงพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์นะครับได้นำพาพวกเราทีมงานกะฉ่อนดอทคอมมาที่ศาลาการเปรียญนะครับซึ่งมีอายุยาวนานกว่าสองร้อยกว่าปีนะครับ ผมขออนุญาตเรียนถามหลวงพี่ครับว่า รายละเอียดของศาลานี้เป็นยังไงบ้างครับ
เอ่อเรื่องรายละเอียดนะเดี๋ยวหลวงพี่จะให้ทางผู้ใหญ่ออสนะครับเป็นคน
ครับ
อธิบายให้ฟังนะครับว่าลักษณะเป็นยังไงอะไรยังไงเจริญพรโยม
ครับนมัสการครับหลวงพี่ สวัสดีครับท่านผู้ชม ศาลาการเปรียญนี้เพิ่งเป็นศาลาไม้สักทั้งหลังนะครับ เดิมอยู่ทางด้านซ้ายมือของผมนี่นะครับนะแล้วก็ได้ยกแล้วก็ย้ายนะครับมาที่จะเห็นอยู่ตรงนี้
อือฮึ อ๋อยกสูงขึ้นกว่าเดิมอีกใช่ไหมครับอ๋อ
ครับผมยกสูงขึ้นมาประมาณสามเมตร
ยกเสร็จไม่ใช่ธรรมดาย้ายด้วยนะครับ
ครับย้าย
อืมอืมอืม
มีการย้ายด้วย
ด้วยครับ
ยก
ฮะความกว้างก็อยู่ประมาณ สิบจุดเจ็ดเจ็ด เมตร นะฮะความยาวก็
อืม
สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า
อืม
ความสูงยกขึ้นมาก็ประมาณสามเมตร
สามเมตร
อืม
ครับซึ่งศาลาหลังนี้สร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย
อืม
นะครับ เพราะนั้นก็ เป็นศาลาหลังเดียวที่เก่าที่สุดอยู่คู่กับวัดบางแวกมานานแสนนาน นะครับตั้งแต่สมัยผมยังเด็กๆก็มาวิ่งเล่นอยู่แถวนี้ครับ
อืม อืมพี่ออสครับได้ข่าวว่ามีเสาตกน้ำมันด้วยนะ
ครับมีเสาพิเศษสุดเลยตรงนี้ไม่มีใครรู้
ครับ อืม
ครับมีเสาตกน้ำมันอยู่หนึ่งต้น
อืม เอาละครับนี่ก็คือข้อมูลนะครับข้อมูลเบื้องต้นนะครับผมจากพี่ออสบางแวกนะครับผมนี่ผมขออนุญาตเรียนถามหลวงพี่นะครับว่าช่วยบอกบุญนะครับกับสาธุชนที่กำลังชมอยู่ตอนนี้นะครับว่าอยากจะร่วมสมทบทุนหรือว่าร่วมสร้าง
นะฮะ
ศาลาการเปรียญแห่งนี้ครับ
ครับก็ขออนุโมทนาบุญนะครับกับญาติโยมทั้งหลายนะครับ ที่ตั้งใจอยากจะมาทำบุญนะครับ กับทางวัดบางแวกนะครับตอนนี้ทางวัดบางแวกนะครับก็จะมีการ บูรณปฏิสังขรณ์นะครับก็คือศาลาการเปรียญแห่งนี้ซึ่งเมื่อกี้ผู้ใหญ่ออสบอกแล้วว่า อายุกว่าสองร้อยกว่าปีนะครับนะฮะตั้งแต่ตั้งแต่ปลายกรุงศรีอยุธยานะครับผมก็
ครับ
ขอ เรียนเชิญนะครับ ท่าน ญาติโยมที่มีจิตใจที่จะร่วมกันบูรณปฏิสังขรณ์แห่งนี้นะครับก็มาเรามาทำบุญกันได้นะครับที่วัดบางแวกนะครับโดยถ้าท่านได้ทำบุญ
ครับ
นะครับอย่างที่บอกไปแล้ว หนึ่งพัน บาทนะครับ
ครับ
ก็จะรับสมเด็จไม้ที่เราทำขึ้นมาจากมวลสารที่ดีที่สุด
ครับ
ก็ว่าได้นะครับแต่สมัยโอ้โหตั้งแต่ต้น รัตนโกสินทร์นะครับแล้วก็มาบูรณะซ่อมแซมสมัยเสด็จพ่อรอห้านะครับ
ครับ
ครับผม
นะแล้วก็มาบูรณะอีกทีตอน สองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับเราก็ได้
ครับ
ไม้ที่เป็นช่อฟ้าใบละกา
ครับ
นะครับรุ่นนั้นมาทำเป็นสมเด็จไม้อันนี้นะครับขึ้นมาเพราะนั้นก็ขอหลวงพี่ขอฝากนะครับญาติโยมทั้งหลายนะครับ มาช่วยกันบูรณะปฏิสังขรณ์สิ่งที่อยู่คู่เมืองไทยมานานแสนนานไม่กี่มันไม่ไม่กี่อย่างไม่กี่หลังนะครับที่อยู่ในประเทศไทยนะครับและนี่แค่อีกหนึ่งหลังนะครับที่เราต้องมาช่วยกันเพื่ออนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลานเราได้ดูสืบไป เจริญพร
ครับผม ครับท่านผู้ชมครับ พระบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ก็ได้บอกมหาบุญมหากุศลแก่ทุกท่านแล้วนะครับ ท่านใดที่สนใจก็มาที่วัดบางแวกได้เลยนะครับ และก็รายละเอียดต่างๆนะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท กะฉ่อน ดอทคอม นะครับถ้าไปทาง YouTube นะครับที่ช่องค่ายเพลงกะฉ่อน ดอทคอม และทาง Facebook ของเราครับที่แฟนเพจกะฉ่อนคลิปเด็ดอีกหนึ่งช่องทางครับ ดับเบิลยู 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 คลิป ดอท กะฉ่อน ดอทคอม สำหรับวันนี้อิ่มบุญทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
เจริญพรโยมสาธุ
รังสรรค์ผลงานโดยกะฉ่อน ดอทคอม